ของเธอนั่นก็ตึงสองไหล่ของเธอนั่นก็ตึงสองไหล่ของเธอนั่นก็ตึงสองไหล่ของเธอนั่นก็ตึงทำให้ผมแล้วตึงตึงผู้ชีวามใบหน้าของเธอก็เล้าสวยใบหน้าของเธอก็สวยผมเป็นมวยเกตก้าวมาลีชูช่อมันดอกกระตีชูช่อมันดอกกระตีขอหอมสักทีขอไอ้ชายนี่มาได้ ขอหอมนี่ไฟมึงส่งตัวแทนมาได้บ่
ส่งกันไปส่งกันมาสิเลยติ
จากมองนี้ไหมขอหอมสักทีขอจูบสักทีขอลูบสักทีนี่นะ ส่งตัวแทนให้กูได้ไฟ
ในในก่อนล่ำมันมาแค่อันขอใบสักที มันบ่ได้มีหอมกับจูบ
ฝ่ายส่งตัวแทนมาดูฝ่าย
มึงจ้างกูเลยติเพื่อน
เออลอยนึงเนี่ยส่งส่งตัวแทนผู้อยู่ทั้งหลังมาแม่ฝ่ายส่งมาดู เออ ส่งมาส่งมามองนี่กูขอ
พี่น้องหนูบ่ได้เห็นแก่เงิน ฮะ เสร็จ อ๋ออันขอแม่เพิ่นบอก
บ่ละ นี่แม่พูดจะตั้งหันน้ำกันนี่แม่ เออ
ผู้อุ้มลูกยืนไหม
บ่ละ โอ้ยจะได้จะเปียผู้ลูกเนาะเออ
พี่น้องหนูบ่ได้เห็นแก่เงินเด้
ส่งมาดูไฟมองนี่แม่ไฟ
แม่คอยฮักเจ้า
มื้อนี้รับบทเป็นลำซิ่งบ่
เด็ดเด็ดเด็ด
โอ้กะสิเก่งสุอยางโพด แม่หยัง
ว่ามีหยังเถ่าว่ามีหยัง เฮ้ย
การแสดงการแสดง
การแสดงด้วยแม่
อย่าจริงจังแม่
แม่คุณแม่การแสดงด้วยคุณแม่ การ
จะเบิ่งหน้าแม่ข่อยก่อน
การขออนุญาตด้วยคุณแม่การแสดงด้วยคุณแม่ เอายับเข้ามานะแม่ล่ะ
เอาบ่เคยเป็นลำซิ่งนี่เฮ็ดจังไดสั่น
ลำชิงนี่เจ้าไม่ต้องย่านเจ้ายับเขาไปไกลๆเลยผู้ชายนั่นยับเขามาไกลๆยับเขามาไกลๆจังเสีย
ฮะ โอ้ย
มันเป็นจังสี
ผู้ซอยก็บ่บอกแน่เนาะ
ขอหอมสักทีขอหอมสักทีขอหอมสักทีขอรูปสักทีขอหอมสักทีขอหอมสักทีขอหอมสักทีเอาไม่ได้ต่ำกูย่ำไหนตัวนี้
โอ้ยจะให้กูตามจังไดแล้วเขาง่วยแล้วบ่ถือคู่ใช่ไหมบุ
มันเป็นยังไง
ผู้หนึงอยู่ใส่แล้วผู้หนึงก็ยับถอยจากถอยกัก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 
โอ้ยข่อยก็เป็นแต่นางเอกเนาะนางเอกมันก็ย่านผู้ชายแล้วเนาะ
ตี โอ้ยว่าแล้วว่ามันมันบ่ถือสูตรตัว
มันมีจังไดกัน
การฟ้อนเจี้ยวเนี่ยเขาเบิ่งการฟ้อนเจี้ยวขันคนบ่เป็นก้าวเขาอยู่ถอยชีละ
เป็นบ่
เบิ่งสิสิสอน
เจ้าเจ้ากับฟ้อนเป็นติ
ประเภทบ้าฟ้อนนี่โอ้ยเลี้ยนมาตั้งแต่น้อยเท่าไงเบิดเข่าหาเล่าหกเล่าแล้ว
เอาเอาเอาข่อยจิเป้าเอาเจ้าเป็นผู้ฟ้อนให้ข่อยเบิ่งดูกันเอาเฮ็ดจังได
อย่าว่าเถอะให้ฟ้อนกับข่อยนี่ดิ
เออลองเบิ่งเจ้ายืนอยู่ซื่อเจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยัง
โอ้ยมาคิดยากแล้วเนาะ
บ่ต้องย่านดอกคอยคอยสอนมันคอยสอนมันฟ้อนซื่อๆการที่ฟ้อนนี่บ่แม่นมาเขาสิพนมมือยุงสิบ่แม่นว่าสิเฮ็ดจังๆจังสิเด้
โอ้จ้าจ้า
เออ
การที่ฟ้อนนี่ครับเบิ่งง่ายๆครับสังเกตว่าคนฟ้อนปิ่นนี่ครับ
ค่ะ
เออการฟ้อนปั๊บ
เฮ้ย มาขอสอนบ่แบบนี้
เนี่ยมึงเทเป็นว่างจ้ะ
เฮ็ดจังจีป่ะ
เนี่ย
เอ้ยเอาเอาข่อยก็ลองเขียนลองเบิ่งดูบัด
เออ
เฮ็ดจังไดก็เฮ็ด
หยุด
มือมึงได้อยู่แต่ว่าหน้ามึงไม่ได้ เฮ็ดหน้าพ่อ
ขอหอมสักทีขอรูปสักทีขอจูบสักทีจะได้ไหมแม่คุณบุญใจหน่อยบ่บังค่อยเสด็จความบุญใจหน่อยบ่บังค่อยเสด็จความบุญบ่ขาดใดดอกกระเพียงพอแต่ตาแก้วดอกฟ้าใครจะเด็ดมาดม ตัวฉันไม้มันจะได้ชม
ให้หยังเลย
ตัวฉันไม้มันจะได้ชมเพียงกระเด็ดมาดมคงจะเอื้อมไม่ถึงสวยแท้สวยจริงยืนนิ่งยืนหล่อ
ให้ยังไงบัดนี้
ยืนหล่อใครหนอจะมาเหมือนคิ้วกลมละคล้ายกับวงเดือนคิ้วกลมละคล้ายกับวงเดือนหาใครไม่เหมือนสมเจ้าก็ไม่คือเมืองพ้นลีบลาบือบานไผ่เมืองพ้นลีบลาบือบานไผ่หาใสกับว่าปอคือเจ้าผู้เดียวคือเจ้าผู้สวย
พยาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
อาสวัสดีหมอแก้วนาทีหนึ่งพี่น้องครับ
สวดสวดให้น้องไฟเนี่ยค่ะโอ้ยลูกสาวฉันก็เลยบ่ได้ล่ำซ้ำแต่ว่าเฮาเตยเฮาถาเตยเนาะ
เออมันจะมีช่วงของเขาอยู่
นี่จังไหน ตี
ช่วงนี้ไฟขึ้นช่วงประมาณตีสี่ครึ่ง
เอาเอาอันว่าข้อแหง
โอ้